ค่ะพี่น้องนี่คืออาจารย์นักดนตรีนะคะ
แค้นไทยเอวทรมาน
ทีมงานคริสตันแบนด์นะคะ เป็นอาจารย์นักดนตรีที่มาร่วมไลฟ์สดในวันนี้นะคะ เรามีมาตรการป้องกันนะคะ คือใส่หน้ากากทุกคนนะคะสำหรับอาจารย์นักดนตรี มีแต่ผู้บ่าวซ้ำหน่อยล้อๆค่ะเพราะว่าจะเป็นอาจารย์ปอกแปกนะคะ
เลิกแม่หลาย
อาจารย์บอล อาจารย์ตา อาจารย์หยังก่อนนี่
ตั้มครับ
อาจารย์ตั้มนะคะแต่กระทั่งหลังอีกนะคะ
แม่ แม่ เตะเพิ่นป้องกันแบบใดเป็นยังวะหั่นนี่
จามครับ
ฮะ
เอาคือจาม
เออ
เออ
คือจาม แต่มันก็ติดหน้ากากหรอกเขาดังมันคือเราละ
<laughs> มันบ่ออกมาดอกเพราะว่าใส่หน้ากากนะคะ นี่คือเราป้องกันแบบเรามีมาตรการป้องกันเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่านักดนตรีเพิ่นอยู่ร่วมกัน เอาอาจารย์ ใส่อยู่บ่ค่ะ
ใส่ใส่ครับ
ฮะ
ใส่ใส่กันครับ
เอาตีเนื้อมันอาจารย์บ่ใส่แล้วอาจารย์ใส่แล้วอาจารย์สิเป่าจังไดบาดนี้
จังหวะสินะครับ
ก็เอาอะ
สิเศร้าเป้าตัว
เฮ้ยเขามีแซกรุ่นไม่เป้าแบบบลูทูธ
ว่าเป็นคนชุดกดเอาไว้มือดิ
ขอบคุณค่ะ
เก็บตูบ
นี่คือการเตรียมงานไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดทีมตลกนะคะ จงไฝแพสาระแนโชว์นะคะ
1 นาทีเราเริ่มทำการแสดง
รอบแรกค่ะพี่น้องนี่คือรอบแรกนะคะ จงไฝแพสาระแนโชว์นะคะ
ป้าเอาไฟตัวนี้ออกพะนะ
นำทีมโดยบอสนุนะคะกำนันเพ
ลดแสงอันนี้ตั้งภาพก่อนหรือว่าตั้ง
พระเอกแม็กซ์สุริยานะคะ มารวมงานนำ
กล้องตัวไหนกล้องตัวนี้บ่ เบิ้งอยากใส่บ่เนี่ย เอารถอ้าย
ขอบคุณทุกๆกำลังแรงเชียร์แรงใจของจากพี่จากน้องนะคะที่ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนะคะ รอบแรกก็ถือว่าเป็นน้องให้กำลังใจมากมายพอสมควรค่ะ
ต้องปิดเลย
พี่เจ้าหนูเดินกันเฟซพี่ขอกลุ่มเหรอเด้อ
ดึงเราบ่
เรื่องอะไร
ไล่มองได้เหรอที่นี่
อะไรอยู่ในกลุ่มแหม อะไรในกลุ่มปิด
มันยังคงแห้งอยู่บ่นี่
หมอลำเพชรราชจงอางประทาดขามเกียนค่ะ
ไฟตัวนี้คงคอยไป
เอาตั้งนี้ละ
เรื่องความสวยความงามในตอนยกให้เล่าค่ะหมอลำเพชรลาพระธาตุขามเกียนจงอางคลางซอดแจ้งนะคะ
บักเสยคือว่าเป็นสโมกใหม่เนาะ
นี่คือผู้กำกับนะคะ
ตอนเปิดตัว หมอแคน
ผู้กำกับ
อ๋อเนี่ยแม่ไรสดอยู่นี่
ไม่
ฮะ
หมอแคนแทนไทยเอวแล้วเอวทรมานนี่หมอแคน
ฮะ
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มฟาไลพัดบำรุงสายตาค่ะ ขวดสีฟ้าฝาสีทองนะคะ ฟาไลพัดนะคะ พี่น้องสายตาไม่ค่อยดีสายตาฟ้าฟางตาใส่งานหลายจองโทรศัพท์หลายใส่อินเทอร์เน็ตหลายนะคะ
ตาย
อย่าลืมนะคะ ขวดละ599 บาท ป๊าดกินหมดขวดนี่ตาข่อยสิบ่หลุดออกติ <laughs>
เออนั่นแหละ
นี่คือการเตรียมงานเด้อค่ะพี่น้องเด้อเป็นการเตรียมงานนะคะ
ไอเอาเอา